เดี๋ยวขอเวลาจักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวบ่าวอุบลส่งเสียงเงาๆแม่กด เพิ่นฝากปัจจัยมาให้ ยกใส่เก้าเท่าใส่หัวเรามาบอกว่าบ่าวอุบลเอ้ย คืดฮอดเด้คืดฮอดพอสมานเฮาเด้ คืดฮอดคุณงามความดีตอนนี้เพิ่นอยู่แห่งหนตำบลใด บอกในเด้อว่าแม่กดยกใส่เก้าเท่าใส่หัวส่งปัจจัยไปให้ฝากไว้น้ำเทพพระเจ้าเราเทวดาเทวบุตรเทวดา ไปบอกข่าวสารบ้านเก่า พอสมานเกื้อกูล ลามาบัดนี้ ผมก็บายเอาได้ คันไล่กันเพิ่นฝากส่งความประสงค์ ให้โคศกบ่าวอุบลประกาศเอินดอกมันเอินดอกเก้าคาน เมกดเพิ่นให้เป็นห่วงทาน ทั้งพ่อผู้เล่าตายพ่อสมานเอ้ยคิดฮอดหลายเหลือเกิน สาธุอันนี้ลูกหลานเด้อพ่อสมานเด้อ คิดฮอดหลายเหลือเกินดอกห่วงหาบ่มีแล้ว คิดเห็นเด้ คุณแก้ว พ่อสมานเอ้ยแต่เข้ากี่ที่ยังอยู่ โอ้ยคิดฮอดเข้าก่อนกี่เคยได้เว้าดอกเก้าทำบัดนี้ไปอยู่กำโลกไม่คนละแดน บัดนี้ไปอยู่กำโลกไม่คนละแดนแสนขานึงน้ำไหลดอกห่วงหาบ่มีแล้ว เมื่อนี้วงมันเสือลูกหลานเด้อวงมันเสือเหลือเพื่อจนแน่นอัง มาฉลองปีใหม่น้องมือนี่โอ้ยสั่งมาคือทอดเจ้าผู้โดนแล้วที่จากลา ละว่าขั้นได้ยินเสียงแล้วให้กลับขึ้นนอกโค้งอวย มารับบุญเป็นปัจจัยน้อมือนี่ทางบ้านได้ส่งหาญาติพี่น้องนั่นละนาง ได้อ้อนทำแต่ความดีพอสามานเอ้ยตายเป็นผีก็ยังหวังได้เพิ่งบุญดอกคุณเจ้า เมื่อนี้เด้อบ่าวอุบลมาป่าลบเด้อจ่าเบาไปถึงดวงวิญญาณ ผู้ไว้เมียนในทราบข่าว เอิ้นเป็นเสียงดอกเงาเงา ว่าลูกหลานเด้อคือหอดเจ้าเอาบุญได้ดอกสงถึง ดวงวิญญาณคุณพ่อเฮาอยู่แห่งหนตำบลใดทราบได้โดยญาณวิถีว่ามื้อนี้ลูกเต้าเล่าหลานเพิ่นได้ขึ้นฮอดคือถึงเด้อบ่มีหยังยกใส่เก่าเท่าใส่หัวฝากไว้นำเทพบุตรเทวดาให้บ่าวอุบลเป็นตัวแทนบอกข่าวเราแจ้งไปบอกไปข่าวพอเฮาให้รับรู้รับทราบมาอนุโมทนาบุญนำคุณงามความดีในความกตัญญูกตเวทีของผู้ที่เป็นลูกเป็นเต้าเป็นลูกเป็นหลานมื้อนี้ขอให้ลูกให้หลานมีตั้งแต่ความเจริญรุ่งเรืองอย่าได้มีแนวของแนวค่าเนาะสิ่งใดที่ลูกเต้า ทำคุณงามความดีขอส่งไปให้พอซ่อนส่งไปอีกถึงสิแม่ว่าเหตุบุญไปแล้วก็ตามให้ลูกหลานมีตั้งแต่ความเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปด้วยเทินสาธุ ละว่าสาธุสาธุสาธุเด้อ โอ้ย ปัจจัยเหล่านี้บ่าวอุบลที่ไปซื้อแนวกินใส่บาตรเด้อใส่บาตรแล้วก็บอกกล่าวไปถึงพ่อสมานเฮาเนาะครับทางพ่อใหญ่พ่อตาเฮา ละว่าสาธุเด้อ ดวงวิญญาณพ่อสมานเกื้อกุล ให้ไปถึงดอกเมืองฟ้าให้ไปถึงดอกเมืองฟ้าเทวดาให้เห็นเองโอ้ แดนสุขาวดีพมมาจารีสันสวรรค์ผมสันที่สี่นั่นบ่แม่นเมืองผีเมืองนรกกะบ่ใช่เป็นเมืองฟ้าเดินวิมานไปกินท่านอยู่พุ่นอาหารทิพย์นั้นมีหลาย มีหญิงชายโนปนกันดังเมืองทองของเฮานี่แดนสุขาวดีพมมาจารีสันสวรรค์ผมยมมาโลกบ่มีทุกโศกเศร้าดอกแลงเศร้าอยู่เสถียร ให้เป็นเฮือนหรือบ้านวิมานทองนัวคือหออาจพอสมานเกื้อกูล ให้เจ้าไปนัวอยู่พุ่น วิมานฟาม แม่นหงเฮือง โอ้ยโอ้ย นั่น แล้ว เสียงพิณเสียงแคนมาแส่ส่องสรรเสริญมาแห่เทพบุตรเทวดาแห่ส่งดวงวิญญาณพอเฮาขึ้นไปเมืองสวรรค์อีกสักหนึ่งอ้าวยาว ผู้ใดมาฟ้อนนำกันมื้อนี้ก็ขอให้รวยขอให้รวย ขอบคุณท่านผอ.ด้วยครับเด้อระบบเสียงมื้อนี้สุดยอดอีหลีครับ <laughs>